สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับช่องนกฮูกเจ้าปัญญา วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนาจาให้ฟังค่ะ ซึ่งนาจานะคะก็ได้สร้างเป็นการ์ตูนแอนิเมชันถึง2ภาคแล้วค่ะ ซึ่งภาค1มีทั้งภาค1แล้วก็ภาค2ค่ะ ซึ่งภาค2นะคะจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ นาจากับเอ้าปิงนะคะ ที่หลังจากรับอสนีบาตเนี่ยเขาทั้งสองเนี่ยก็ รอดมาได้ค่ะ แต่เขาเนี่ยกลายเป็นวิญญาณ แต่ในไม่ช้านะคะ วิญญาณของพวกเขาเนี่ยก็จะสลายหายไปค่ะท่ายีจึงวางแผนที่จะสร้างร่างของนาจาแล้วก็เอาปิงขึ้นมาใหม่ ด้วยดอกบัววิเศษ7สี ในระหว่างการสร้างนะคะ ก็ได้เกิดอุปสรรคขึ้นมากมาย ก็มาตามลุ้นกันค่ะว่าชะตากรรมของนาจาแล้วก็เอ้าปิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปชมกันได้ค่ะ ซึ่งแอนิเมชัน นาจาภาค2นี้นะคะ เป็นแอนิเมชันจีนที่ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งความอลังการงานสร้างแล้วก็การเล่าเรื่องที่สนุกขึ้น แล้วก็เรื่องนี้นะคะยังโกยเงินเนี่ยได้ถึงระดับ 2,000 ล้านเหรียญเลยค่ะ ไปตามชมกันได้ค่ะ ซึ่ง เรานะคะก็ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับนาจาให้ฟังค่ะว่า นาจาเนี่ยเขาเป็นใครค่ะ นาจานะคะเป็นเทพเจ้าตามคติความเชื่อของจีน เป็นบุตรของแม่ทัพหลี่ ก่อนกำเนิดนะคะ นาจาเนี่ยอยู่ในครรภ์มารดานานถึง3ปี6เดือนเลยค่ะกว่าจะคลอดออกมา พอเกิดมานะคะ ก็ไม่ได้มีรูปร่างเป็นคนค่ะ แต่มีรูปร่างเป็นก้อนเนื้อ บิดาเนี่ยก็ต้องใช้ดาบฟันค่ะ จึงปรากฏกายร่างเป็นทารกผู้ชายออกมา นาจานะคะเกิดมาพร้อมกับอาวุธชิ้นสำคัญ นั่นก็คือผ้าแพรสีแดง ในมือถือห่วงทองคำ นาจานะคะเริ่มแสดงพลังเหนือมนุษย์ตั้งแต่เด็ก โดยเขาเนี่ยได้รับการฝึกฝนแล้วก็การสอนจากไท่หยี่เจ้อเหรินซึ่งเป็นอาจารย์แล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือในการควบคุมพลัง ไท่หยี่เจ้อเหรินนะคะยังมอบอาวุธให้กับนาจาค่ะ ได้แก่หอกอิงเทียน ห่วงสรรพวุธ วงล้อไฟ ซึ่งวงล้อไฟนี้นะคะ ก็ช่วยให้นาจาเนี่ยสามารถเหาะเหินได้ค่ะ ตามตำนานนะคะเล่ากันว่านาจาในวัยเด็กเนี่ยเกิดมาพร้อมพลังมหาศาล ทั้งยังมีนิสัยที่ซุกซน วันหนึ่งนะคะ อากาศร้อนจัดนาจาเนี่ยก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำเจียง แล้วก็ใช้ผ้าแพรวิเศษคนน้ำทำให้วังของราชามังกรเนี่ยสั่นสะเทือน มังกรเอ้าปิงนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของราชามังกรแห่งทะเลตะวันออกเนี่ยก็ได้ออกมาสำรวจค่ะ แล้วก็พบนาจา เอ้าปิงนะคะ ก็ได้ขู่ว่าจะฟ้องพ่อด้วยความหุนหันพลันแล่นแล้วก็ดื้อรั้นของนาจานะคะ ก็ได้ฆ่ามังกรเอ้าปิงแล้วก็เอาเส้นเอ็นเนี่ยมาทำเป็นเข็มขัดค่ะ เมื่อราชามังกรทราบเรื่องนี้นะคะ ก็ไปฟ้องเทพหยกจักรพรรดิเรียกร้องความยุติธรรมแม่ทัพหลี่จิงเนี่ยจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ทั้งราชามังกรแล้วก็ราชสำนักนะคะ ต่างพากันกดดันเขาด้วยความรู้สึกผิดของนาจานะคะ จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อไถ่บาปให้พ่อแล้วก็ครอบครัว โดยการตัดเนื้อแล้วก็กระดูกของตัวเองคืนแก่พ่อและก็แม่ผู้ให้กำเนิด แล้วก็สละชีวิตตัวเองค่ะ แม้จะสละชีวิตแต่วิญญาณก็ยังคงอยู่ไท่อีเจ้อเหรินนะคะ ก็เลยใช้พลังเวทมนต์เนี่ยช่วยสร้างร่างใหม่ให้นาจาจากดอกบัวแล้วก็ใบบัว ซึ่งบางตำนานนะคะก็กล่าวว่าสร้างมาจากทรายแล้วก็ดอกไม้ ร่างใหม่นี้นะคะมีพลังมากกว่าเดิม มีถึง3หน้าแล้วก็6แขนเลยค่ะ แล้วก็ยืนอยู่บนล้อเพลิงและลมหมุน จากที่นาจาได้ทำการเสียสละแล้วก็แสดงความกล้าหาญนี้ เขาก็เลยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทพเจ้า นาจานะคะกลายเป็นหนึ่งในเทพที่สำคัญของลัทธิเต่าแล้วก็เป็นผู้ปกป้อง มีสถานะเป็นสามทหารเสือ ร่วมกับเทพเจ้าอื่นๆ เช่นหยางเจียนหรือเอ้อหลังเซิน หลังจากกลับมามีชีวิตใหม่นี้ นาจานะคะ ก็แค้นพ่อค่ะ ที่ไม่ปกป้องเขา นาจานะคะจึงพยายามฆ่าแม่ทัพหลี่จิ้งหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะแม่ทัพเนี่ยมีเทพคุ้มครองในที่สุดนะคะ เทพหยกจักรพรรดิเนี่ยแล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยก็ได้เข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็ให้นาจาเนี่ยสร้างศาลเจ้าให้พ่อ เพื่อเป็นการขอขมาและรักษาความสัมพันธ์จากที่นาจาได้ทำ รักษาความสัมพันธ์นี้ค่ะ เทพนาจานะคะ มีชื่อเสียงในฐานะเทพจีนผู้คุ้มครองการนำโชคลาภสุขภาพแล้วก็ความสำเร็จ แล้วก็นาจานะคะ ก็เคยปรากฏในตำนาน ไซอิ๋วค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเคยปะทะต่อสู้กับหงอคงมาแล้ว เมื่อครั้งหงอคงมาแล้วว่าที่สวรรค์ นาจานะคะ ก็ได้เป็นแม่ทัพสวรรค์ที่ต้องมาต่อกรแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับหงอคงค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องฝั่ง มังกรนะคะ ว่ามังกรทะเลตงไห่เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือ มหาสมุทรจีนนะคะ จะปกครองด้วยสี่พญามังกรค่ะ ซึ่งเป็นพี่น้องกัน ได้รับคำบัญชาจากสวรรค์ให้ปกปักรักษามหาสมุทรทั้งสี่ทิศ พี่คนโตนะคะ ก็ปกครองทะเลตงไห่บุรพาทิศ แล้วก็ ซึ่งเป็นทิศตะวันออกค่ะ นามว่าตงไห่ก้วงเตอร์หวัง ชื่อเดิมนะก็คือเอ้ากวง กายมีสีน้ำเงินอมเขียว คนรองนะคะ ปกครองทะเลหนานไห่ ทักษิณทิศ ก็คือทิศใต้ค่ะ นามว่าหนานไห่หลงหวัง ชื่อเดิมคือเอ้าชิน มีสีแดงค่ะ คนที่สามปกครองทะเลเป่ยไห่ อุดรทิศ ก็คือทิศเหนือนะคะ นามเป่ยไห่กวงชื่อหวัง ชื่อเดิมชื่อเอ้าชี มีสีดำค่ะ คนสุดท้องปกครองทะเลชีไห่ ปัจจิมทิศ ทิศตะวันตกค่ะ ชื่อชิงไห่กวงซุนหวัง ชื่อเดิมชื่อเอ้าซุน มีกายสีขาวค่ะ ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งอ้าวนะคะก็เป็นแซ่ค่ะ ตามหลังคือชื่อ เช่น อ้าวกวง ชื่อกวง อ้าวปิง ชื่อปิงค่ะ แล้วก็อีกตำนานนะคะ ว่ากันว่าเอ้ากวงกับหลี่จิ้งนะคะ พ่อของนาจารย์เนี่ยเคยเป็นสหายกันช่วยกันสู้รบค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับนาจา ที่เราเอามาฝากทุกคนกันค่ะ ขอบ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ